สวัสดีสวีดัสครับผม สวัสดีผีจับหัวครับผมโอ้ยน้ำตาจะไหลอ่ามานี่นะมาเยี่ยมมายามหมู่พวกครับผมเนาะหมู่พวกไม่ต้องการออกสื่อเขาเขินครับผมอ่าบ่เขินแต่ผมนี่ละ <laughs> น้ำตาจะไหลครับผมอ่านานๆมาเจอทีไหมเออไม่ใช่ครับมาเจอทีครับผมกะมาเลาะมาเล่นน้ำมูนี่แหละครับเนาะหมู่แกมาตกปลาผมกับมาน้ำแกนี่ละอ่าแกมันแกเป็นคนอ่าอันนี้แค่เขาเขาไม่เขาไม่ชอบเปิดเผยหน้าตาเพราะมันเป็นความลับของทางราชการครับผม <laughs> น้ำตาจะไหลอ่านะครับในบรรยากาศในมื้อแลงครับเนาะประมาณรอสี่ทุ่มนึงครับหกโมงทุ่มนึงละผมก็มาบังได้ๆเลยครับมาเล่นน้ำมูเนาะหลังจากให้เงี้ยหนูแล้วแล้วผมก็มาเลาะเล่นน้ำมูขี่รถมาเอาง่ายๆกะโดนๆพอกันเทียนึงครับเนาะมาสร้างสัมพันธ์กันสักหน่อยไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังไรโอ้ไม่ใช่จังเลยครับผมเออจังไรนะเจ้านี่เนาะถ้าไม่จังไรก็ไม่ใช่ผมครับผม <laughs> นี่ครับผมมาทักมาทายยังเหมือนแรงนะผู้สาวสำน้อย <laughs> รักพี่หน่อยรักพี่น้อยๆแต่ขอให้รักพี่นานๆนะจ๊ะอย่างที่บอกนะครับผมค่าตัวผมไม่เยอะไม่ไรมากมายครับผมเหล้าขาวกักหนึ่งก็มันสิบห้าร้อยครับผมบริการฟรีครับผมทดลองใช้งานฟรีหนึ่งปีเต็มครับถ้าไม่พอใจยินดีเบิ้ลครับผมเป็นยังไงครับผมมีเตียงมาขันเอาไปเอาไปได้เถินพนักแถมเขาอีกสอบหนึ่งครับผม <laughs> เอาไปนะพนะโอ้ยน้ำตาจะไหลโอ้ยเห็นหนังสือเจ้าของฟาร์มหนูได้ครับผม <laughs> โอเคครับผมสวัสดีผีจับหัวครับผม